เราบอกจะได้เป็นมนุษย์หรือเทวดานี้นี่คิดเองไปเชื่อเขามาไปฟังเขามานะ ผมทำบุญทุกวันเลยไปวัดนะ ใส่บาตรถวายสังฆทาน ถามว่านั้นคือเหตุปัจจัยที่พระเจ้าบอกว่ารอดจากนรกเหรอยัง เห็นไหม แล้วโยมทำทานเนี่ย นะ ให้ทานเนี่ย โยมวางจิตอย่างไร คนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะ โยมให้ทานมาจนแก่จนเฒ่าเนี่ย วางจิตถูกหรือยังพ้นนรกไหม ให้ทานอย่างไรปรินิพพานได้ เคยได้ยินไหม ไม่เคยใช่ไหมเนี่ยไม่เคย อาตมาก็ไม่เคยเหมือนกัน มาเคยก็เพราะพุทธวจนะนี่แหละนะมาเจอพระสูตรเรื่องทานนะ เรื่องทานนี่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้เนี่ย นะ เป็นอริยบุคคลได้ ถ้ามีการให้ทานแบบไหน มีการให้ทานในแบบที่7ถ้าให้ทาน6แบบวางจิต6แบบเนี่ย ยังไม่พ้นนรก ให้ทานแล้วไม่พ้นนรกนะให้ไปทำอะไรล่ะเนี่ยใช่ไหม ให้ทานมันก็ต้องอยากพ้นนรกกันสิใช่ไหม พระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้าว่า ให้ทานอย่างไรมีผลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ พุทธเจ้าบอกว่าสารีบุตร คนบางคนในโลกเนี่ย ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้เคยคิดบ้างไหมแบบนี้ เคยเห็นไหม มุ่งการสั่งสมให้ทานหวังผลนะคิดว่าเราตายไปแล้วจะได้เสวยผล ดีไหม ดี ได้แค่ดีส่วนหนึ่ง นะได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ นี่พระเจ้าตรัสกับ พระสารีบุตร พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา เลิศทางปัญญายังไม่มีภูมิปัญญาตรงนี้เลยต้องมาถามพระพุทธเจ้า ว่าให้ทานอย่างไรเนี่ยได้อานิสงส์ใหญ่ด้วย คนวางจิตแบบนี้คือแบบที่หนึ่ง เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นพวกนี้ตายแล้ว ได้ไปเกิดเป็นอะไรพระองค์บอกได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะดีไหมโอ้ดีฟังแล้วดูดี แต่ตามต่อให้จบ พระองค์เนี่ยไม่จบแค่เทวดา ดูด้วยว่าเทวดานั้นตายแล้วไปไหนต่อ พระองค์บอกว่าเทวดาผู้นี้เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี กลับมาไหนกลับมาสู่กามภพ กามภพมีอะไร นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ นะ ต้องมาสู่ห้าคตินี้นั่นคือไม่พ้นนรกนั่นเอง